มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอนทองรีวิวชีวิตสุดเบี้ยว เคยยอมรับทำสิ่งนี้เพื่อเงินแสน แต่แล้ว แอนทองประสมในวัย 46 ปี นางเอกสาวแล้วก็ผู้จัดคนเก่งนะคะ เก่งมากๆไม่ว่าหยิบจับอะไรหรือว่าทำงานด้านอะไร หรือแม้แต่การแสดง งานเบื้องหลังสาวแอนก็สามารถทำออกมาได้อย่างดีโดยไม่มีที่ติค่ะ ล่าสุดนะคะ สาวแอนเปิดเส้นทางการแสดง 32 ปีของตัวเอง โดยช่วงหนึ่งเจ้าตัวย้อนเล่าว่าตัวเองเคยรับงานโกนคิ้วเพราะว่าอยากจะได้เงินแสน แต่ว่าสุดท้ายเจอเช็คเด้ง ตอนที่เป็นโมนาลิซาด้วยความที่เขาหานักแสดงที่ยอมโกนคิ้วไม่ได้ ตอนนั้นเขาต้องการให้เราโกนคิ้วจริง แล้วก็ไปติดต่อที่ไหนก็ไม่มีใครเอา แล้วแอนก็แบบอยากได้เงินมาก เราได้ตั้ง100,000เราก็แบบเดี๋ยวก็ขึ้นว่ะ อะไรแบบนี้ เราก็เลยแบบว่าโกนก็โกน เพราะพระยังโกนเลย อ่ะโกนได้เลย เดี๋ยวก็ขึ้นได้ ตอนเด็กอะเนาะ โกนก็โกน เราก็เลยไปโกน พอไปเล่นเสร็จปรากฏว่าเช็คเด้ง แล้วแอนแบบไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ คือการที่แอนต่อสู้เอง ถือเช็คใบนั้นร้องไห้ เราเสียคิ้ว แล้วก็ลืมคิด เดี๋ยวก่อน อันนี้ได้มาเป็นแสน รอคิ้วขึ้น งานอื่น ไม่มีทางได้อีกหลายเดือน จนกว่าคิ้วคุณจะเต็ม เราเองลืมคิดค่าเสียหาย ก็กลายเป็นว่าอย่าบอกนะว่าเงินไม่ได้ คิ้วฉันก็ทำงานต่อไม่ได้ แล้วเราก็ไปได้ที่อยู่ของเฮาส์นี้ เราก็เลยเดินไปหาเขาตรงๆเลยว่าเช็คหนูไม่ผ่าน พี่เอาเงินให้หนูได้ไหม หนูต้องใช้เงิน ไม่มีใครออกมารับแอน มีแต่ประชาสัมพันธ์ แอนก็นั่งร้องไห้ คือมันเลียวมาก คนคงสงสาร เจ้าของก็เลยเดินออกมา โยนเช็คใบใหม่ให้เหมือนรำคาญ เหมือนในละครจริงๆนะ เหมือนเด็กกะโหลกกะลาที่ไหนมานั่งชักดิ้นชักงอ โหยหวนอยู่ตรงนี้ คือมันไม่ได้ง่ายๆ แอนทองยอมรับเคยทำสิ่งนี้เพื่อเงินแสน ขอขอบคุณข้อมูลจาก teeney.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ